เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับของปีการศึกษา 2564 นะครับ ซึ่งวันนี้ ในการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้มีการออกไปตรวจเยี่ยมเตรียมการความพร้อมของโรงเรียนโดยรวมแล้วนะครับการเปิดเทอมนะครับในเทอมนี้นะครับ ถึงแม้สถานการณ์โควิดยังไม่สงบนะครับแต่มาตรการต่างๆนะครับของทางโรงเรียนทางกระทรวงศึกษาร่วมกับทางสาธารณสุขและร่วมทางฝ่ายปกครองที่ได้มีการเข้มงวดก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองได้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของสถานการณ์โรคโควิด จังหวัดอุดรธานีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวัดอุดรธานี แต่ก็เป็นตัวเลขที่ไม่มากนักนะครับ โดยในวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับในช่วงตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 6 ทุ่มนะครับมี 1 รายด้วยกันนะครับ แล้วหลังจาก 6 ทุ่มจนถึง 8 นาฬิกาของวันนี้ก็ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด 9 รายด้วยกันครับ ก็นำมาตรวจหาเชื้อนะครับ อยู่ระหว่างการรอผลตรวจทั้ง 9 รายด้วยกันครับ
สุริรัตน์นะคะ จากโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ตอนนี้ก็คือมีคนไข้โควิด -19 เนี่ยพักรักษาในโรงพยาบาลอุดรธานีทั้งหมด 14 คนนะคะ เป็นคนไข้หนักทั้งหมด 5 คนนะคะ
สำหรับการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคโควิด ในจังหวัดอุดรธานีที่เริ่มมีการดำเนินการ มานะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เรามีเป้าหมายในการฉีดวัคซีนทั้งหมด 1,163,713 รายด้วยกันครับ ที่จะต้องมีการฉีดนะครับเพื่อให้ได้ครอบคลุมประชากรที่ 70% นะครับเพื่อจะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ตอนนี้เราฉีดไปเข็ม 1 ไปได้ 49,000 นะครับ แล้วก็เข็ม 2 ไปได้ 24,000 นะมีการดำเนินการนะครับจากการที่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามานะเราก็จะให้มีการกักตัว 14 วันก่อนปฏิบัติงาน ก็โดยกักตัวอยู่ที่สถานที่พักนะครับที่ได้จัดเป็นแคมป์คนงานเอาไว้นะครับในสถานที่ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะ เสร็จแล้วก็จะมีการให้ตรวจหาเชื้อก่อนเข้ามาก่อนนะครับตรวจก่อนเดินทางมาที่อุดรภายใน 72 ชั่วโมง ตรวจด้วยวิธี PCR